Amarintv
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าแกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่ง
ฟอร์ดเรนเจอร์ กระบะขับเคลื่อน 4 ล้อ แกร่งตัวจริง ดุดันทุกเส้นทาง ใหม่ Farmhouse English Bread เนื้อเนียน นุ่ม เด้ง อร่อยได้หลากเมนู
บักหำแดง นี่คือลูกพ่อมึงเด้ออยู่ไสน้อนึกอยู่ในใจนะ
เออมันเป็นเทศบาลแล้วเนี่ย แต่มันคือเทศบาล3แล้วว่ะเธอไม่ใช่ละ
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ยหนูว่ามาตามหาคนที่ชื่อเลี่ยมมาแม่
เขาสาบสูญไปนานแล้ว
ทำไมเป็นอีเต้ยอีจันแล้วมันต้องหายไปตลอดเลยวะพิกัดที่เราจะตามหาเนี่ย โอเค
โอ้หนูแท้ ลุงดีใจเหลือเกินเห็นโอ้โหมา
เหรอ
ว่าความหวังของครูจะเป็นจริงแล้วเนาะ60 กว่าปี ถ้าทำหนูเต้ยทำได้หรือทีมงานนี้ทำได้นะลุงแดงก็ น่าจะทึ่งหรือ จดจำไปชั่วชีวิตเลยแหละ เพราะว่าครั้งเนี้ย มันเกินที่ลุงแดงฟังมาสูงสุดไม่เกิน40 กว่าปีแต่นี่ลุงแดงมัน63ถ้านับจากพ.ศ.เกิดจริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณ 65
60 ปี ไม่ใช่แค่นานนะ โคตรนานเลย
โอ้โหดูแต่พ่อของลุงแดงในใบ อันนี้ลุงแดงไปคัดมาเนี่ย96
นิวัฒน์มะนาวหวานหรือลุงแดงวัย 63 ปี กับชีวิตบนเส้นทางนายช่างใหญ่ ประสบการณ์กว่า 40 ปีทำให้คุณลุงซ่อมได้ทุกอย่าง หม้อไฟฟ้า พัดลม ตู้เย็น หรือแม้กระทั่งซ่อม ตกแต่งประกอบชิ้นส่วนแต่งรถ ทว่าเขากลับไม่สามารถซ่อมหัวใจพังๆของตัวเองได้ ความหวังที่ไม่เชื่อว่าจะมีแม้ปาฏิหาริย์ให้ได้พบพ่อกับน้องชายที่พลัดพรากจากกันทั้งชีวิต 60 กว่าปี แต่ในใจลึกๆก็ยังแอบหวัง วันนี้ลุงแดงจึงส่งเรื่องมาขอความช่วยเหลือจากอีเต้ยอีจันครับ เป็นช่างเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ลุงแดงเป็นช่าง
ช่างแดง
ครับ
อ๋อ
เขาไม่ได้เรียกช่างแดงเขาเรียกป๋าทั้งนั้นเลยอายุมันเกิน
โอ้เป็นป๋าเลยขออภัยที
ไม่ใช่ มันแก่เกิน
เป็นป๋าเลย อ๋อ มันแก่
แก่เกินก็
มันแก่
ต้องเรียกอย่างนั้นนะ
เขาให้เกียรติไง
ครับ
ใช่ไหม เป็นคนที่ไหนนะลุงแดงเล่าให้เต้ยฟัง
จริงๆแล้วเกิดอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับ
ครับ
พอเกิดมาได้ ไม่แน่ใจว่าจะปีกว่าๆนี่แหละมั้งแล้วก็มีน้องชายเกิดขึ้นมา ไม่รู้ว่าได้กี่เดือนนะครับ แล้วก็ แม่เขาก็แยกลุงแดง จากสระบุรีค่ายทหารไปอยู่ที่ สุรินทร์บ้านของยายทวด ต่อจากนั้นลุงแดงก็ไม่รู้เรื่องเลยว่า
เหรอ
พี่น้องพ่อแม่เป็นยังไง จนกระทั่ง ถึงเวลาเข้าโรงเรียน ลุงแดงก็เข้าโรงเรียน จบแค่ชั้นป .4 จบแค่ชั้นป .4 ทั้งที่อยากจะเรียน แต่เราไม่มีเงิน
ตอนนั้นเด็กชายแดงว่างั้นเถอะ
ครับ
อย่างเงี้ยเด็กชายแดงเข้าไปในบ้านเห็นรูปพ่อกับแม่ถ่ายรูปด้วยกันเหรอ
ครับ
แล้วมันไปเกิดความสงสัยอะไรยังไงทำไมไปตะกิดตะขวงใจกับรูปคู่ใบนี้
จำความได้ว่ามองชัดๆว่าเนี่ย เป็นรูปใครเขาก็ว่านี่รูปพ่อมึง
อืม เหรอ
บักหำแดง นี่คือรูปพ่อมึงเด้อ นี่รูปแม่มึง แล้วมึงกับมีน้องอยู่ผู้หนึ่งชื่อว่าบักโมด เขาถ่ายรูปมาไว้ให้เขาเลิก จากกันมาตั้งแต่ มึงน้อยๆพุ่นละ
อืม
พ่อน้องมึงเกิดเขาก็แยกมึงมา จาก พอจากน้องมึงมาอยู่ กับ แม่ใหญ่ทวดนี่แหละอยู่กับแม่ใหญ่เขาเรียกแม่ใหญ่อะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ครับแม่ใหญ่นี่แหละ
แล้วตลอด20 ปี 30 ปี 50 ปีตั้งแต่เราได้รับรู้เรื่องพ่อเรื่องน้องมาเนี่ยเรื่องนี้มันก็อยู่ในใจมาตลอดถูกไหม
อยู่ในใจมาตลอดอยากจะตาม แต่ตามไม่ได้ติดอยู่ที่ว่าแม่เขามีครอบครัวใหม่ พอทางครอบครัวใหม่เขา เสียหรือว่าจากกันแล้วเขามาลุงแดงรับมาอยู่ ด้วย กะจะไปอยู่ แต่เขาก็เสียซะก่อน
เราถาม
เขาก็บอกว่าอยู่สระบุรีคนเสาให้สระบุรีนี่แหละ
อ๋อคนเสาให้สระบุรี
ครับ
อ๋อ คิดถึงแต่ชีวิตที่ล้มลุกคลุกคลานเกินกว่าจะออกจากเส้นทางของคำว่าหน้าที่และปากท้องเพื่อไปตามหาพ่อและน้องชายได้ แต่พอวันนี้เงยหน้าขึ้นมาตั้งตัวและเตรียมใจได้อีกที ก็พบว่าวันเวลาล่วงเลยมาไกลเหลือเกินแล้ว
ลุงแดงก็ตั้งใจทำงานล้มลุกคลุกคลานมาอย่างนี้แหละ ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร ล้มลุกคลุกคลานกับหน้าที่คิดถึง
คิดถึงแต่ไม่รู้ทำไง
คุยกับแม่อยู่ในตอนที่แม่เขามาอยู่อ่ะ
ว่าไง
ก็อยากไปหาแม่ หนูพา แม่พาหนูไปหาน้องหาพ่อดิ เขาก็จะไปอยู่ แต่ตอนนั้นเราก็ขาดเรื่องเงินเรื่องที่จะไป เพราะว่าเราทำงานก็ลุงแดงก็ทำงานกับ ยายเขานี่แหละ แต่ก็ เปิดอู่เองแล้วก็เปิดมาเรื่อยๆ มา ก็ได้เงินมั่งไม่ได้มั่ง ลุงแดงมาทำงานก็มาด้วยกำลังมาด้วยความซื่อสัตย์ ไม่เคยได้ รับความช่วยเหลือจากใคร
ทีนี้กลับมาที่เรื่องพ่อ
ครับ
จะไปตามหาเขายังไงล่ะ
เรื่องที่จะไปตามหาเลย
พ่อชื่ออะไร
นายเลี่ยม
นายเลี่ยม
ครับนายเลี่ยมมะนาวหวาน นายเลี่ยมมะนาวหวาน
อายุเท่าไหร่
ก็ตามที่ไปคัดมานี่96
96
ครับ
ไปคัดมารู้ด้วยเหรอว่าเขาอยู่ที่ไหนมีชื่อมีนามสกุลี
ม ใบคัดเข้ามาก็มีเพราะว่าลุงแดงเป็นลูก ก็หนู เขาบอกว่าเราเป็นลูกสามารถที่จะไปคัดได้นี่
อ๋อไปคัดมา
ลุงแดงไปที่แรกไปคัดใบเกิดของตัวเอง ตามที่ทีมงานของอีเต้ยจันบอกเพราะความอยาก
ได้ไหม
ได้เป็นชื่อของลุงแดงมามีชื่อพ่อชื่อนะมาแต่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่า มาจากไหนพังพื้นเพมาจากไหน
แล้วมีที่อยู่พ่อไหม
มี เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเขา
ของพ่อโอ้
ลุงแดงก็ไปเอาตรงนี้มาเขาก็ได้เขาก็คัดให้ครั้งที่สอง
แล้วมีเอกสารไหม
มี
ไหนขอดูหน่อย
นี่ลุงแดงดีใจสุดๆครับ
อันนี้คือ อะไรนะ
ลุงแดงก็ดีใจสุดๆอย่างนี้ก็มีแววแต่ก็มันดูแล้วมันก็เลือนลางอยู่แล้วล่ะเพราะว่าลุงแดงดูอายุเขานี่มันไม่น่าจะ
ดีใจว่า
คนไทย แต่คนไทยแท้ก็ไม่น่าไม่แน่
โอ
ถ้าเขาไม่กินเห้ล้าดูดบุหรี่
อายุ96ปี บุคคลนี้อยู่ในทะเบียนบ้านกลางสามารถใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงบุคคลได้แต่ไม่สามารถยืนยันที่อยู่ได้
นี่ นั่นนะสิ หมายถึงอะไรทะเบียนบ้านกลางนี้ลุงแดงก็
ทะเบียนบ้านกลางคือคนที่ไม่มีบ้านอยู่ ทะเบียนบ้านกลางคือทะเบียนบ้านของประเทศไทยทั้งหมดเลย
อ๋อ
ใช่ คนที่ไม่มีที่อยู่ก็ชื่อจะหลุดไปตรงนั้น
โอ้หมดสิทธิ์แล้วล่ะ
ถ้าลุงแดงไม่มีความเคลื่อนไหวไม่ไปทำธุรกรรมที่อำเภอไม่ไปหาหมอไม่ไปอะไรเลยชื่อนิ่งอยู่ในระบบทะเบียนราษฎร์อย่างนั้นน่ะ
อืม
ชื่อมันก็จะถ้าสมมตินิ่งไปสัก20 ปีชื่อมันจะหลุดไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลาง ไม่รู้ว่าลุงแดงจะกล้าหวังหรือไม่กล้าหวังหรือว่ามันจะมีปาฏิหาริย์หรือปาฏิหาริย์เกินจริงหรือเปล่าอันนี้เต้ยไม่รู้แต่ว่าวันนี้มาหาเพื่อมารับความหวังไว้นะครับจะช่วยลุงแดงเต็มที่นะ
ครับ โอ้ ตั้งแต่ลุงแดงอันนี้มาลุงแดงพูดจากใจจริงเลยว่ามีที่เดียว และความหวังคือความหวังเดียวเนี่ย คือว่าถ้าไม่ติดต่ออีเต้ยอีจันตามที่ได้ดูเนี่ย ก็หมดสิทธิ์ถึงติดต่อไม่ได้ถ้าหากว่ามีโอกาส ก็ถือว่า ลุงแดงก็สบายใจเหมือนกัน นะครับ
เลี่ยมมะนาวหวาน
เลี่ยมมะนาวหวาน ตายไปตั้งนานแล้ว
แต่ว่าไม่มีใครแจ้งตายหรือว่าเป็นบุคคลสาบสูญในทะเบียนบ้านนะจ๊ะพี่